คุณผู้ชมครับ เจียงใหม่ของเฮาจะมีงานดีๆ งานตี้ยิ่งใหญ่แหมแล้ว เปิ้นจะมีงานนวเภรีล้านนา น้อมไหว้สาสดุดีพระพันปีหลวง จุมก๋องล้านนาเตื้อตี้ 3 วันนี้ได้ฮับเกียรติทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรก คุณเสาวคน ศรีบุญเรือง ผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเมืองรักเจียงใหม่ ท่านที่สองนะครับ คุณเอกชัย มั่นอยู่ ครูโรงเรียนสังวาลย์วิทยาครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเจ้า งานจุมก๋องล้านนาปี๋นี้เตื้อตี้ 3 แล้วนะเจ้าเนาะแสดงว่าจัดมาแล้ว
ครับ
3 ปี๋
เจ้า ปี๋นี้ปี๋ตี้ 3 ละ
เฮาก็จะมาปะกั๋นปี๋ละเตื้อนะเจ้าเนาะ ในเรื่องของก๋านจัดงาน ชื่อปกติเนี่ยเฮาก็จะฮู้กั๋นในนามของจุมก๋องล้านนาเองนะเจ้า ปี๋นี้เยียะใดมาจัดในชื่อนี้ แล้วก็ความสำคัญตี้เฮาเกิดงานนี้ขึ้นมานะเจ้า เป๋นจาใดเจ้า
เรื่องของเรื่องนี้ เรื่องจื้อนี่ก็เดี๋ยวจะหื้อครูโอ๊ตเป๋นคนบอกเนาะว่าตี้มาตี้ไปเป๋นอย่างใด แต่ทีนี้ในเรื่องของก๋านตี้เฮา เครือข่ายชุมชนเมืองฮักเจียงใหม่เนี่ย ริตี้จะทำเนาะ หลังจากเฮาทำเรื่องจ้างฟ้อนมา ต๋อนนี้ก็ฮิเรื่องว่า เรื่องก๋องเฮาซึ่งเป๋น เปิ้นฮ้องหยัง มรดกตางภูมิปัญญาของเฮาเนี่ย เจ้า อันนึ่งตี้เฮากึ๊ดว่าถ้าเฮาได้นำเสนอเนาะ ในเทศกาลตี้เปิ้นต้มๆ ต่ำๆ แบบสากลกั๋น ก็อยากหื้อนำเสนอของเฮาเนี่ย ซึ่งถือว่ามันเป๋นสิ่งนึ่งตี้เป๋นตี้เชิดหน้าชูต๋า และเป๋นความภูมิใจ๋ของเฮาเนี่ยนะเจ้า แล้วก็จื้องานแต่ละปี๋เนี่ยก็จะไปต๋ามสถานการณ์ อย่างปี๋นี้เนาะ เข้าเลข 9 เนี่ย เฮาก็ใจ๊กำว่านวเภรีอะเจ้า ซึ่งรายละเอียดอันนี้เดี๋ยวครูโอ๊ตจ้วยป้าอู้
ก็อย่างเช่น ปี๋แล้วเนาะ ปี๋แล้วปี๋ 68
เจ้า
เฮาก็จะเข้าสู่ปี๋ 68 เนี่ย ก็จะจื้อว่าอัฏฐมังคละเภรี เบิกฟ้าวิถีปี๋ใหม่ไทย เจ้า เนี่ยครับ อัฏฐะมันแปลว่าแปด มังคละก็คือมงคล เภรีแปลว่าก๋อง เนี่ย กำแรกปี๋นี้ก็ตั้งจื้อธีมไว้ละก่อนละ แล้วปอดีว่าสิ้นพระพันปี๋เนาะ
เจ้า
เฮาก็เลยเปลี่ยนธีมพลิกไปเลยว่า นวเภรีล้านนา ไหว้สาสดุดีพระพันปีหลวง
เจ้า
เนี่ยครับ เนาะ นวะมันแปลว่าเก้า
ครับ
เจ้า
ครับ เภรีแปลว่าก๋อง ครับ
นี่ก็เลยเป๋นตี้มาของกำว่านวเภรีนั่นเองนะเจ้า ถือว่าเป๋นความหมาย แล้วก็พร้อมตี้จะต้อนฮับกับศักราชใหม่ตวยในปี๋ 2569 นี้นะเจ้า ในเรื่องของก๋อง ก๋องของเฮาเนี่ยเป๋นก๋องล้านนาเนาะ ในงานนี้นี่เป๋นก๋านรวมก๋องอะหยังจะใด มีความสำคัญอะหยังจะใดพ่องเจ้า
เที่ยวนี้เฮาจะหันก๋องเก้าอย่าง ตี้บางอันนี่ในเจียงใหม่เนี่ย คนตี๋ก็ล้มหายต๋ายจากเนาะ เปิ้นแก่เปิ้นเฒ่าละ เฮาก็เลยมองว่าเฮานำก๋องเก้าชนิดมาตี้แตกต่างกั๋น มีก๋านแสดงประกอบอย่างตวยเนี่ย สิ่งนึ่งตี้เฮาอยากหื้อทุกคนได้ฮู้จักก๋องของเฮาอย่างถูกต้อง ซึ่งตั๋วก๋องแต่ละชนิดเนี่ย บ่ว่าจะเป๋นก๋องใจ๊ ก๋องสะบัดใจ๊ ก๋องแอวนี่เหรอ แล้วคนบางคนเปิ้นบ่ฮู้นะ ก๋องแอวคืออะหยัง เจ้า ก๋องมองเซิงกา ก๋องก้นยาวเนี่ยเจ้า ตี้ในงานเที่ยวเนี้ย ในส่วนของสิ่งตี้เฮาอยากนำเสนอก็คือ อยากหื้อกู้คนฮู้จักก๋องล้านนาของเฮา
เจ้า
ว่าอะหยังคืออะหยัง ซ้ำคนหัน โอ้ ก๋องหั้นเสียงม่วนดีแต๊ แต่เปิ้นฮ้องว่าก๋องหยัง บ่ฮู้จัก
อ๋อ บ่ฮู้จักจื้อ
ก็เลยว่าเที่ยวนี้ก็เลยอู้กับครูโอ๊ตเนาะว่า สิ่งนึ่งตี้เฮาอยากจะบอกกล่าวหื้อกู้คนเนี่ยก็คือว่า ก๋องแต่ละชนิดใจ๊ในเวลาไหน ทำอะหยังพ่อง แล้วตี้มาตี้ไปเป๋นอย่างใด เพราะว่ายุคเนี้ยซ้ำเตื้อนี่เปิ้นพัฒนาสร้างสรรค์เนาะ ก๋ายเป๋นเอาก๋องอย่างนึ่งมาใส่กับแหมอย่างนึ่ง อันตี้ดั้งเดิมแต๊ๆ เนี่ยก็จะหายไปอะเจ้า
เจ้า
ซึ่งตั๋วนี้นี่เรื่องก๋องก็ต๋าม อะหยังก็ต๋ามเนี่ย ความตี้ว่าจะอายุนักแล้วเนาะ แล้วเฮาก็อยากทำเรื่องนี้เนี่ย ก็เลยส่งมอบหื้อละอ่อนรุ่นนี้
เจ้า
ตี้เขามีความฮู้เรื่องนี้นักๆ บ่ว่าจะเป๋นครูโอ๊ต แหมคนครูปอนเนาะ เพราะว่าปี๋นี้ว่าจะมอบหื้อสองคนเนี่ย ครูปอน ครูวรสิทธิ์ จันทร์สิริเนี่ยนะเจ้า
เจ้า
ตี้เปิ้นชำนาญก๋านในเรื่องนี้ และเป๋นละอ่อนรุ่นใหม่ๆ เนี่ย ก็หื้อมาเป๋นคนจัดก๋านเลยเรื่องเนี้ย ว่าลูกๆ เขาเป๋นคนดำเนินก๋านเน่อ อะหยังจะอยู่ตรงไหน จะประกอบอะหยังขึ้นมาเป๋นนวเภรีของเฮาเนี่ยเจ้า ซึ่งรายละเอียดอันในก๋านจัดก๋านเรื่องก๋อง ครับ เดี๋ยวครูโอ๊ตจะได้บอกได้เจ้า
เจ้า
ครับ ก็คือก๋อง เฮาเอามาเก้าชนิด อันนี้นะครับ มันจะเป๋นก๋องตี้ว่าเฮาพบ แล้วก็หันทั่วๆ ไปในล้านนาในบ้านเฮาเนาะ อย่างเช่นก๋องปู๋จาเนี่ย มันก็มีอยู่กู้วัด
เจ้า
ครับ ก๋องใจ๋ ก๋องสะบัดชัย อันเนี้ยทุกคน
เคยหัน
นับว่ายุคนึ่งละอ่อนทุกคนต้องเกยท่องกำก๊อกแก๊กตึงตึง ก๊อกแก๊กตึงตึง อันเนี้ยครับ ครับ อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีก๋องก้นยาว อันนี้ของไทยใหญ่นะครับ ก๋องปูเจ ก๋องปูเจนี่ก็เป๋นสิ่งตี้เฮาฮับจากไทยใหญ่เข้ามาในวัฒนธรรมล้านนานะครับ เหมือนกั๋นเลย แต่ว่ามันมีความเหมือนกั๋นและบ่เหมือนกั๋น เนี่ยนะครับ ครับ แล้วก็มีก๋องทิ้งบ้อม ก๋องทิ้งบ้อมนี่เฮาจะเกยได้ยินเวลาแห่ครัวตานสมัยก่อนเนาะ แต่ว่าสมัยนี้มันก็จะเป๋นก๋องแต๊กก๋องต้ม ตี้เขาใส่แหน่เนี่ยครับ
เจ้า
ครับ มันก็จะมีก๋านเปลี่ยนแปลงไปต๋ามกาลเวลานะครับ มีก๋องมองเซิง ก๋องมองเซิงนี่เฮาจะเกยได้ยิน อาจจะเป๋นกำคุ้นหูด้วยซ้ำนะครับ มงแซะ มงแซะ แซะมง ตะหลุมตุมง อันเนี้ย แต่บ่ฮู้ว่าอันเนี้ยมันคือทำนองของก๋องมองเซิง
ครับ
ท่องได้ แต่บ่ฮู้เองนะครับ
ได้ท่องได้เต้นเนาะ ได้รำ ครับ ต๋อนเฮาเฮียนเนี่ยนะเจ้า
แม่นครับ แล้วก็จะมีวงปาดก๋อง ก๋องเต็งทิ้งนะครับ อันนี้ก็จะมีก๋องเต็งทิ้งเนาะ ครับ และแหมอย่างตี้จะต้องเอานำเสนอเลยก็คือก๋องตึงนงครับ ก๋องตึงนง อันนี้จะอยู่กู้กับวัฒนธรรมล้านนาเจียงใหม่บ้านเฮาเนี่ย มาเมินขนาดเนาะ เวลามีครัวตาน แห่ครัวตานเนี่ย ฟ้อนฮับหัววัดนะครับ เขาจะต้องใจ๊ก๋องตึงนง แห่ฟ้อนเล็บเนี่ยครับ
ครับ
เป๋นตึงนง เหมือนฟ้อนเล็บเมืองเฮาเนี่ยนะเจ้า
แม่นครับ
เจ้า
ครับ ได้ยินอย่างอี้แล้วใค่ฮู้ละว่างานจัดวันไหนตี้ไหนจาใดครับ
เจ้า วันตี้ 31 เจ้า 31 ธันวาก็
สิ้นปี๋
สิ้นปี๋เจ้า ครับ ก็เปิ้นเคาท์ดาวน์กั๋น เปิ้นจุดพลุ เฮาจะตี๋ก๋องเนี่ย <laughs> อันนี้เป๋นความคิดของเฮาเนาะ
ครับ
ว่าสิ่งตี้เฮามองว่ามันเป๋นชัยมงคลของเฮาอะ เฮาอยากนำเสนอ
ครับ
นะเจ้า เจ้า ก็วันตี้ 31 ธันวานี่ตรงข่วงสามกษัตริย์นะเจ้า ต๋อนนั้นแม่แลงก็จะมีซ้อมกั๋นพ่องนิดหน่อย แต่งานจะเริ่มต๋อน 6 โมงแม่แลงเจ้า 6 โมงแม่แลงก็จะมีพิธีกรรมถวายสดุดีพระพันปีหลวงเฮาตวยเนาะเจ้า เปิ้นก็สนับสนุนเรื่องศิลปวัฒนธรรมเฮามาช่วงชีวิตของเปิ้น ตลอดชีวิตของเปิ้นนี่นะเจ้า ก็มีพิธีก๋านต๋อนหัวค่ำหน้อยนึ่ง เสร็จเรียบร้อยก็จะตี๋ก๋อง ก็สลับก๋านแสดงไล่ไปเรื่อยๆ เจ้า ก๋องแต่ละชนิดแสดงกับอะหยังนี่นะเจ้า มันจะแตกต่างกั๋นไป อย่างตี้บอกเจ้า นักแสดงเฮาร่วม 200 ชีวิตเนี่ย ก็จะ
บ่มีเล่นตั้งแต่ ช่องว่างเลยครับ
ตั้งแต่ 6 โมงแม่แลงจ๋นเถิงเตี้ยงคืน
โอ้
เจ้า แล้วก็จะมีก๋านตี๋ก๋องชุดใหญ่ตี้เก้าอย่างนะ ตี๋พร้อมกั๋น
ครับ ยิ่งใหญ่แน่นอน
เจ้า
ครับ
เฮาก็หวังว่าเที่ยวเนี้ยจะเป๋นก๋านจุดประกายแหมอันนึ่งหื้อละอ่อนรุ่นใหม่ๆ บ้านเฮาเนาะ บางคนเปิ้นไปตี๋ก๋อง อะหยังก็ก๋องญี่ปุ่น สากล ก๋องไทโกะกา อะหยังกาเนี่ย ถ้าหันมาผ่อในสิ่งตี้เฮามีอยู่เนาะ ความเท่ ความขลัง ความภูมิใจ๋ในสิ่งตี้เฮามีเนี่ย หื้อมันมีร่วมกั๋น ไปแน่ใดปี๋หน้าเฮาอาจจะมีก๋องครบ 100 ชุดก็ได้
ครับ
เนาะ อันนี้นี่ฝากความหวังไว้เลยเจ้า
ครับ
เป๋นก๋านตี๋กลองเอาฤกษ์เอาชัยต้อนฮับปี๋ใหม่เป๋นสิริมงคลของเฮาด้วย
ครับ
เจ้า เพราะว่า
แม่นครับ
เสียงจุดพลุก็ดัง แต่เสียงกลองของเฮาเนี่ยมันต้องยิ่งดังกว่า
มันต้องคึแน่ๆ เลย
มันต้องคึกว่า ครับ เพราะอะหยัง เพราะว่าความเป๋นเอกลักษณ์ ความเป๋นอัตลักษณ์ของเฮา มันจะดังไปไกลทั่วโลก ถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวเปิ้นมารอตี้จะถ้าผ่อถ้าชม เปิ้นอาจจะหันความสวยงามบนท้องฟ้า แต่หูกับต๋าเปิ้นก็จะได้หันความงามของก๋านตี๋กลอง ความพร้อมเพรียงกั๋นของคนตี้มาตี๋กลองในวันนี้ตวยนะเจ้า รวมถึงก๋านแสดงฟ้อนตวย
แม่น
ครับ
ฟ้อนนี่จ้างฟ้อนกี่คนเจ้าในปี๋นี้
ต๋อนนี้นี่ตี้ลงจื้อมา เฮาขอ 100 คนเนาะ ปรากฏว่าเกินแล้วเจ้า
โอ้ คนอยากมาร่วม
เกินทุกปี๋นะ
เกินทุกปี๋เจ้า และอันนึ่งนี่ ถ้าข่วงสามกษัตริย์เนาะ ถ้าเฮาเท้าความเถิงปี๋ตี้แล้วเนี่ย คนต่างชาติบางคนเนี่ยมานั่ง เฮาบ่มีเก้าอี้มีหยังเนี่ยเจ้า
เจ้า
ก็นั่งกั๋นก๋างข่วงแล้วผ่อก๋านแสดงเนาะ ปรากฏว่าจ๊าดพ่องเปิ้นมาตั้งแต่หัวค่ำอะเจ้า
เจ้า
จ๋นสุดคืน อยู่ฮะ บ่ไปไหนอะนะเจ้า
ชมศิลปะ
เนาะ
เปิ้นชื่นชมความงาม
ถือว่าเขามาแอ่วแล้วเขาได้กำไรนะครับเพราะว่าเฮาจัดงานนี้เฮารวมทุกอย่าง
ครับ
ก๋านแสดงแบบเต็ม
จัดเต็ม
จัดเต็มหื้อเปิ้นได้ผ่อเลย
เจ้า
กาดมั่วอาหารพื้นเมืองก็มีเจ้า
เจ้า
กาดมั่วของเฮาก็คือคนในชุมชน ต๋ำบ่าหนุนก็คือต๋ำบ่าหนุนดั้งเดิมของเฮา
ครับ
ตี้บ่ได้ใส่น้ำต๋าลเหมือนยุคปัจจุบัน
อ๋อ ของกิ๋นหายาก
ของกิ๋นหายาก ครับ ของกิ๋นตี้เป๋นคนเมืองแต๊ๆ จาวบ้านแต๊ๆ ทำเจ้า
เจ้า
อันนี้ก็นัวกั๋นม่วนกั๋นอยู่หั้นนะเจ้า
ครับ
มีหลากหลาย
ในฮูปจะมีอะหยังก็ โชว์ม้าลูกแก้ว
ครับ
โชว์ม้าลูกแก้วเป๋นจาใดเจ้า มีอะหยัง
ต้อนรับปี๋ม้าครับ
อ๋อ ปี๋หน้าปี๋ม้า
ครับ
ต้อนฮับ
ม้าลูกแก้วนี่เป๋น
เจ้า
เป๋นก๋านแสดง ก็ต้องเท้าความก่อนว่าม้าลูกแก้วมันคือม้าตี้เปิ้นเอานาคเนาะ คนตี้จะบวชเป๋นสามเณรนะครับ นั่ง เปิ้นจะแต่งองค์ทรงเครื่องเป๋นเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะ
เจ้า
ครับ อันเนี้ย แล้วก็ แต่ตี้เฮาเอามาเนี่ย มันเป๋น เขาฮ้องว่าก๋านแสดง เขาจะเอาไว้ประกอบก๋านแห่ครัวตาน
เจ้า
ครับ ก็เหมือนว่ามีต๋นบุญนำหน้าครัวตานอย่างเงี้ย ครับ
ครับ
ก็เปิ้นก็จะเอาลูกแก้วเนี่ย ลูกแก้วหรือว่าละอ่อนน้อยนะเนาะ แต่งชุดแล้วก็นั่งม้า ครับ ม้ามันก็จะเต้นต๋ามจังหวะก๋องเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
เห็นว่ามีนิทรรศการตวยก่อครับ คุณครู เป๋นจาใดครับ นิทรรศการแสดงศิลปวัฒนธรรมเฮานี่ก่อครับ
เจ้า แม่น อย่างนิทรรศการ <coughs> อย่างต่างๆ เนี่ยนะเจ้า เฮามองว่าก๋องเก้าชนิดเนี่ย เฮาเปิดมันเหมือนนิทรรศการแบบมีชีวิตเนาะ บ่ใจ้แค่กระดาษเลยนะเจ้า
เจ้า
ทุกคนสามารถเข้าไปอู้ไปจ๋า จะอยากหื้อเฮียนก๋องเนี่ย จะไปเฮียนได้ตี้ไหน ป้อครูแม่ครูเปิ้นมานะเจ้า
อ๋อ ได้พบปะกับ
แม่น
ตั๋วเป๋นของเปิ้นเลย ตั๋วแต๊ของเปิ้นเลยครับ
ลูกศิษย์ลูกหาตี้เปิ้นสั่งสอนกั๋นมาเนาะ เปิ้นก็จะมาปะกั๋นตั๊ดเนี่ยเจ้า เจ้า คือเวลาจัดงานอย่างอี้นะ มันจื้นใจ๋กู้เตื้อเลยเจ้า เฮาจะหันภาพอย่างเงี้ย ก๋องสะบัดชัยกา ก๋องตึงนงกาอย่างเงี้ย ทุกคนมาอู้กั๋น แล้วคนเฒ่าตี้เปิ้นเป๋นป้อครูนะเจ้า ซ้ำเตื้อเปิ้นแทบจะบ่ออกงานละ แต่เปิ้นมางานอย่างเงี้ย แล้วก็มาปะคนรุ่นใหม่ๆ แหมเนี่ยเจ้า
เจื้อว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องสนใจ๋แล้วมาอู้จ๋ามาสอบถามแน่ๆ เลย
แม่นเจ้า แล้วก็
ครับ
นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชม ได้ถามความฮู้ คนทั่วไปถามความฮู้แล้ว มันเหมือนกับว่า ป้อครูแม่ครูเปิ้นก็ได้มีก๋านแลกเปลี่ยนกั๋นตวย เจ้า ในงานนี้นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นในเรื่องของกลอง ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมด้านอื่นๆ ก๋านฟ้อนรำก็ดี ก๋านฟ้อนรำเนี่ยเปิ้นก็ต้องใช้กลองตึงนง
แม่นเจ้า
เข้าฮ่วมเนาะ
ครับ
แล้วก็ก๋านแสดงอะหยังต่างๆ เนี่ยก็จะได้ฮู้ ละอ่อนตี้มาฟ้อนมารำเนี่ย บางทีซ้ำเตื้ออาจจะบ่ฮู้เนาะ
แม่น
ก็จะได้ฮู้ละว่ากลองแต่ละชนิดเนี่ยแต๊ๆ เนี่ยมีนัก มีเถิงเก้าอย่างตี้เปิ้นเอามารวมกั๋นในวันนี้ เปิ้นมีกี่วงนะเจ้า วันตี้มาเจ้า
เก้าเจ้า
ครับ
แล้วก็ปี๋นี้เก้าอย่างเนี่ยนะ
เจ้า
นอกจากป้อครูลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นจะมาแล้วเนาะ เฮายังได้ฮับเกียรติจากคุณทิตินดาเนาะ วิจัย พหุศาสตร์เนาะ ตี้เปิ้นมีความฮู้เรื่องนี้กับ ดร. ณัฐพงษ์ ปัญจบุรีเนาะ ตี้สองคนเนี่ยก็จะมีความฮู้แน่นมากในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมอะหยังหมู่เนี้ยเจ้า เฮาก็เอาเปิ้นมาเป๋นพิธีกร ซึ่งตั๋วเนี้ยเนี่ย นอกจากเฮาจะฟังด้วยหูของเฮาเนาะ เจ้า เฮาจะได้ความฮู้จากสองท่านนี้ตวย ครับ เปิ้นจะอู้จ๋าตี้มาตี้ไป หรือความเชื่อมโยงระหว่างก๋องกับพิธีกรรมล้านนาของเฮาเนี่ยเจ้า คือมันเหมือนมันบ่ได้ยัดเยียดอะ แต่มาแล้วฮู้อะเจ้า
ครับ
เจ้า
ถามครูโอมแหมน้อยนึ่งครับ ครับ ครูโอม คุณครูนี่ละอ่อนบ่าเดี่ยวนะครับ เปิ้นสนใจ๋หรือว่าเปิ้นอยากพัฒนาในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างใดพ่อง
ก็เอาจริงๆ วงตี้เฮาเอามานะครับ เก้าวงเนี่ย มันจะผสมกั๋นเลย จะมีทั้งรุ่นป้อครูแม่ครู
ครับ
แล้วก็รุ่นละอ่อนรุ่นใหม่ตี้ว่า
เยาวชน
ครับ ครับ แต่ว่าเป๋นรุ่นตี้เขาสืบนะครับ จากป้อครูแม่ครูนั้นน่ะมาแต๊ๆ นะครับ บ่ใจ้ว่ามาผ่อในยูทูบแล้วก็มาตี๋เล่นกั๋น แล้วก็สร้างตั๋วเก่าขึ้นมาอี้บ่ใจ้นะครับ ก็คือจะเป๋นกลุ่มตี้ว่าเปิ้นสืบทอดมา เสร็จแล้ว <coughs> ละอ่อนกลุ่มนั้นน่ะ เปิ้นมาเป๋นครูบาอาจ๋ารย์ ครับ เปิ้นก็จะมีลูกศิษย์ต่อ ต่อ ต่อ ต่อไปแหมเนี่ยครับ ครับผม
แสดงว่าละอ่อนก็ยังสนใจ๋ แล้วก็เปิ้นฮ้องว่าอยากจะสืบทอด
นักครับ แม่นครับ
ครับ ก็ดีขนาดเลย
แสดงว่าคนที่มาร่วม บ่ว่าจะเป๋นจ้างฟ้อน บ่ว่าจะเป๋นท่าตี๋กลองเอ้นะเจ้า ก็คือมีตั้งแต่รุ่นป้อครู แล้วก็มีละอ่อนน้อยตวยแม่นก่อเจ้า
มีครับ แม่น
อ๋อ ฟ้อนรำนี่ก็มีละอ่อนน้อย
เจ้า
แล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวตี้เปิ้นมาชม เปิ้นมาถ้าผ่อ เนาะ เปิ้นใค่ฟ้อนตวยนี่ได้ก่อเจ้า
ฟ้อนได้เลยครับ
เวลากลองอันนั้นขึ้นอะ กลองเต็งทิ้งขึ้นอะ
ครับ
เจ้า
จะมีช่วงลงข่วงอยู่
เปิ้นลุกขึ้นเลยก่อเจ้า
แม่นครับ ปี๋แล้ว ปี๋แล้วฟ้อนกั๋นเต็มสามกษัตริย์แล้วเนาะ
เจ้า
แล้วเปิ้นก็ผ่อเอ๊ะก่อเจ้าว่าถ้าจะใด ก็ว่าเฮาฟ้อนไปเฮาก็สอนเปิ้นตวย
ปี้มองว่าเรื่องเนี้ยมันเป๋นอารมณ์ร่วมอะ
เจ้า
แม่นครับ
เวลานั่งเข้านั่งเข้าแล้ว
อารมณ์ปีติ
ความอินเนาะ ความอยากมีส่วนร่วมเลยเจ้า
แม่น
เจ้า
เอาเข้า เอาเข้า ฟ้อนอยู่เหมือนตี้บอกเจ้า อยู่กับเฮาสุดคืนเนี่ยเจ้า เหมือนเฮาไปเมืองนอกเมืองนาเนาะ เวลาเฮาไปหันอะหยังหมู่เนี้ย เฮาจะฮู้สึก มีส่วนร่วมเจ้า
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกั๋น ความตี้เฮาจัดงานมาแค่ปี๋นี้เป๋นปี๋ตี้ 3 นะเจ้า ความฮับฮู้ในส่วนเนี้ยมันค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในปี๋นี้ในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดนะเจ้า
เจ้า
ตี้เปิ้นขึ้น เปิ้นฮ้องหยังก่อ ก๋องตึงนง เป๋นขึ้นทะเบียนเป๋นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยนะเจ้า เปิ้นก็มาสนับสนุนเฮาตวย เฮาก็หวังว่าต่อไปในอนาคต พอเรื่องเนี้ยในส่วนของภาครัฐลงมาหนุนเฮาตวย ซึ่งเป๋นจาวบ้านธรรมดาตี้ทำงานเนี่ยเจ้า ถ้าสามารถหนุนขึ้นไปแล้ว วันนึ่งเฮาก็อาจจะมีงานก๋องตี้เป๋นของเฮาเลย ตี้สามารถ เปิ้นฮ้องหยัง ประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกได้ว่า เวลาเนี้ยเฮามีงานก๋องของล้านนา ณ ตี้นี่ต้องมาเนี่ยเจ้า
แล้ววันตี้ 31 นี่คนตี้จะเข้ามาร่วมนี่ต้องมีก๋านแต่งกายไว้ทุกข์ หรือว่ามีก๋านเตรียมตั๋วจะใดพ่องครับ
เฮาก็ แจ้งเปิ้นไปเนาะว่าในส่วนของงานเฮาเนี่ย บวกกับเรื่องของทางท่านพระพันปีหลวงของเฮาเนี่ยเจ้า แต่ทีนี้ในส่วนของเฮาตี้เฮาได้อู้จ๋ากั๋นเนี่ยก็คือว่า พระพันปีหลวงของเฮาเนี่ย เปิ้นจะชอบความสวยงาม เจ้า ในส่วนนี้เฮาก็มองว่าเฮาแจกริบบิ้นสีดำ เจ้า หื้อเปิ้นเหียเนาะเจ้า ใผจะแต่งตั๋วสีหยังมาก็บ่เป๋นหยัง เพราะว่าซ้ำเตื้อคนต่างชาติเปิ้นบ่ได้ฮู้อันฮีตฮอยของเฮาเนาะเจ้า เฮาก็บอกกล่าวเปิ้นในเรื่องนี้ เจ้า แล้วก็เรื่องก๋านแต่งตั๋วของหมู่นักแสดงเฮาก็อู้กั๋นแล้วว่า ติดริบบิ้นดำ เจ้า เนาะ เฮาบ่หื้อเถิงกับว่าทุกอย่างจะต้องดำไปหมดนี่นะเจ้า ก็ขอหื้อมีความสดชื่น เพราะว่าอย่างน้อยๆ ตี้เฮาสดุดีพระพันปีหลวงเปิ้นเนี่ย มันเชื่อมโยงกับศิลปะวัฒนธรรม เรื่องผ้าเรื่องครัวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเจ้า
แม่นเจ้า และนอกจากที่นักท่องเที่ยวจะได้มามีส่วนร่วมในเรื่องของก๋านฟ้อนรำ ได้ฮับความฮู้แล้วเจ้า หันว่าในงานนี้เปิ้นมีหื้อแป๋งเวิร์กช็อป แป๋งอะหยังพ่องเจ้า
ช่วงนี้ก็จะหยอดผางเจ้า
ผางประทีป
คือ เจ้า ต๋อนแรกว่าจะย้างแล้วหยอดผาง ปรากฏว่าปี๋ตี้แล้วเจ้า เจ้า ก็หยอดกั๋นอยู่ห้าจ๋นคนนั้น ไอ้แม่ครูตี้หยอดผางเนาะ
เจ้า
จ๋นปอก๊านะเจ้า ครับ เปิ้นสนใจ๋กั๋น เจ้า นะเจ้า หยอดไปแล้วก็เอาไปจิกั๋นนี่เนาะ เจ้า ซ้ำคนก็เหมือนฮีตบ้านเฮา ยิ่งคนบ้านเฮาคันหาย ตั๋วเก่า อย่างป้าเนาะ 69 เนาะ ป้าก็จะบวกไปแหมนึ่ง ต๋ามอายุ แล้วก็ต่ออายุเนี่ยเจ้า เจ้า มันจะมีอย่างเงี้ยเจ้า ความเชื่อ
เป๋นความเชื่อ แล้วก็ก๋านจุดผางประทีปมันเหมือนเป๋นก๋านจุดแสงสว่าง ครับ แล้วก็เป๋นสิริมงคลตวยเนาะ ต้อนฮับปี๋ใหม่ของเฮานะเจ้า นอกจากผางประทีปแล้วมีอะหยังแหมเจ้า
ก็จะมีอ่าง อย่างตี้อันครูโอ๊ตอู้ตะกี้นะเจ้า อ่างตี้ใส่ไอ้ยันต์
เป๋นยันต์
เป๋นยันต์ปู๋จา เจ้า จะต๋าตั๋วเก่าอย่างเงี้ยนะเจ้า อันนี้ก็บ่ค่อยจะหันตี้ไหนแล้วเจ้า ในส่วนของสองอย่างนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของครูเอ ศูนย์การเรียนรู้บ้านครูเอก็เอาละอ่อนตึงตั๋วน้อยตั๋วนิดมานะเจ้า แล้วก็หื้อไปดู เพราะว่าต๋อนนี้เฮาอู้กั๋นว่า แต่งตั๋วงามๆ จ้างฟ้อนคนเมืองแต่งอย่างใดนะเจ้า เจ้า แล้วเฮาก็จะหันหลายคนเอาดอกไม้สดเนาะ เจ้า เสียบมวยผม อย่างเงี้ยเจ้า เจ้า คือต๋อนเนี้ยข่วงเนี้ยจะออกเมืองเจ้า <laughs> เมืองของเฮา ข่วงสามกษัตริย์วันตี้ 31 นี่นะเจ้า
เป๋นศิลปะล้านนาของแต๊ เป๋นคนเมืองของแต๊นะเจ้า เจ้า ทุกอย่างเป๋นก๋านบ่งบอกว่าเฮาเนี่ยเป๋นคนเมือง เกล้าผมแบบเมือง เหน็บดอกแบบเมือง เป๋นก๋านปู๋จาขวัญตวยนะเจ้า
ครับ
อยากหื้อครูโอ๊ตนะครับ เจิญจวนแล้วก็ประชาสัมพันธ์คนมาร่วมงานหน่อยครับ
ครับ ก็เจิญจวนเจ้าปี้นายน้องเนาะ ทุกภาคส่วนทุกท่านนะครับ มาฮ่วมกั๋นนะครับ สืบสานศิลปะวัฒนธรรมล้านนาด้วยความถูกต้องนะครับเนาะ มาผ่อมากอย เพราะว่าในงานเนี่ยเฮาจะรวมสิ่งตี้เป๋น แทบจะออริจินัลนะครับ หื้อกับทุกท่านได้มาผ่อมากอยนะครับ ว่าสิ่งนี้เป๋นสิ่งตี้ถูกนะครับ ลองมาแอ่วตวยกั๋นครับ
ครับ
เจ้า เชื่อว่างานนี้เนี่ยจะเป๋นก๋านส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมล้านนาได้เป๋นอย่างดีนะเจ้า แล้วก็จะต้องเป๋นตี้รู้จักของไปทั่วโลกเลย โดยเฉพาะในเรื่องของก๋านตี๋ก๋อง
ครับ
ต้อนฮับปี๋ใหม่ ศักราชใหม่นี้นะเจ้า เอาฤกษ์เอาชัยเป๋นสิริมงคลของเฮาเจ้า
31 ธันวา ปักหมุดไว้เลย 6 โมงแลงตี้ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์
เจ้า
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านตี้มาร่วมรายการกับเฮาครับ
เจ้า
ขอบพระคุณเจ้า
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นสักกำนึ่ง พบกับช่วงต่อไปของรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือครับ